ลงไหนดี แล้วต้นวงเลยอะ อ่า บอยว่ามาร์กไลน์แล้วต้นวงเลยอะ เออลงแม่งใต้วงเลย
เราลงแม่งตรงเส้นเลย
เออ ดิ่งเลยอ่ะ
ไอสัตว์ลืมดิ่ง เมื่อวานลิเวอร์พูลโดนตัดไปสามลูก
มีมากับเราตี้หนึ่งนะฮะ
แต่แมนซิตี้แพ้นะเมื่อคืน
บอยลงไหน ลงแถวนี้กัน โอเค
จังหนับมูเล็กนองอยู่
มันลงบ้าน มีลงนะ
มีลงกับเราด้วยเหรอไม่มีไม่เหรอ
มีมีมีป่ะ มีมันมีตามมาตี้อ่ะมึงมึงเห็นอะไรป่ะล่ะมึงเห็นป่ะ
กูไม่เห็นนะ
กูไม่หันไปดูหลังอะ แต่กูว่ามีเหมือนมีแบบอยู่ใกล้ๆเราตี้
บ้านบ้านบ้านต้นไม้คุณพลอยไม่แน่แต่ตรงเรานั้นไม่น่าไม่มี
เออ
หน้าต้นมาร์กมี
โอเค
เขายิงกันเองเหรอ บ้านต้นไม้นะ
น่าจะ
เฮ้ยกระสุนน่าจะน้อยไป หากระสุนเพิ่มสักก่อนดีกว่า
เฮ้ย
ซัดกันไม่หยุดเลยวะเฮ้ยไม่วะเขายิงมาหาวะ
มีเบิ่มเลยมีซัดมีเบิ่มบัมมาด้วย เบิ่มบัมมาด้วย เกาะ
มันโดนตีมันโดนตีไปช้อนนั่นนะ
อ่าโอเคไปไปช้อน
ถอนหน้าแกงมันเลยดีกว่าปะ
อยู่ตรงมาร์กเลย
ไปช้อน
มานี่นะมานี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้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 
ไกลไกล
ตรง mark ตรง mark กูเป๊ะเลย น็อก
สวย ลองขวา
มีตัวนึงวิ่งมา นี่ละ
ปิดบ้าน
มีนะมีนะ
หน้าคุณพลอยนะหนึ่งตัว
ล้ม กูกูล้มหนึ่งตัว
อยู่นี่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 
เดี๋ยวนะวะ
ตรง mark ตรง mark ตรง mark
มีอีก มีอีกมีอีก
เดี๋ยวลงไปหลังเนินกัน
เอาไม่ใช่ปะ
กำลังคานอยู่กำลังคานอยู่
ไม่เลยขยับ
มันขาดตัวหนึ่งนะมันขาดตัวหนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ซ้ำนะ นี่ซ้
โอเค
ำตัวนี้มียาเอายาปะ
ยากูมีแล้วยากูมีแล้วยากูมีแล้ว
เดี๋ยวไหม นี่นะโอเคโอเค เคลียร์บ้านมั้งเดียว
คุณพลอยคุณหก อยู่ที่พื้น
โดนแจมระวังนะ
โอเค ไล่ไล่ไล่
เข้าบ้านเข้าบ้าน เดี๋ยวก่อสามก่อสามมาเอามาเอาข้างบนชั้นสองนี่มาเอาเลยมาเอาเลย
โอเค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 
ขยะไฟไปเลย ยิงจากไหนวะ
คุณมีกระสุนทองในบ้านปะ
ยิงจากไหน ไม่มีอะ มีกระสุนเขียวเหลือๆแล้วเนี่ย
ขอกระสุนทองสักห้านัดดิ
มีสิบนัดเอาไปห้านัดแบ่งกัน
กูต้องการมึงนั่นแหละ
ไปไหม
ไปเดี๋ยวระบุออกเดี๋ยว
ผมบอกเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยว
ไม่มีปืนหออะ
เหมือนในบ้านฝั่งเรามี เอ็ม เค สองอยู่สองกระบอกอะ
ฮะปืนทองไม่เหรอที่คุณพลอยถาม
ไม่มีคนหกไหมยังไม่ได้เก็บเลย
อ้าวคุณคุณหกไม่ได้หยิบมาเหรอ
เอาเป็นทอง
เดี๋ยวกลับไป
ไม่ได้อยู่ค่ะเมื่อกี้โดนยิงตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปรวบให้เดี๋ยวกลับไปรวบให้
โคเวอร์โคเวอร์โคเวอร์ เราก็
ตรงนี้มีเกาะมีหมวกเดียวนะ
มีมี
เปลี่ยนเสร็จแล้วขอหมวกเปลี่ยนเสร็จแล้วรวมมาให้หมดแล้วคุณพลอย
ขายกระสุนทองแล้วเนี่ย
กระสุนทองกูก็รวมมาให้แล้วคุณ
โอเค ค่อยมาแชร์นะแชร์เลยแชร์เลยกัน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มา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 ก่อนเอาไปห้าสิบก่อนนะ คุณพลอย รับของครับ แม็กดำสิบแท่ง
ไม่มีปืนหออะไร
ปืนเคอเหรอ
ถ้ามันจะไปโยนศพเอา
ได้เลย จริงๆตรงนี้ผมจำได้ว่ามีไอเนี่ย เอส เค เอส อยู่นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กลางแบ็คเทพไหม
ไม่เป็นไร
ไม่มีโอเค กลางซ้ายไม่ได้กบ ทางซ้าย
แล้วขวาใกล้เรามีไหม
อาจจะมี
มีแต่แถวนั้นอะ เมื่อกี้มันยิงกันอยู่บ้านหน้าเนี่ย
อืม
คนเพิ่งลงบ้านนั้น โดนแล้วนะเรียบร้อย
เหมือนบ้านนี้มีคนนะเมื่อกี้มันยิงกัน
เหมือนมีนะเหมือนเห็นอะไร
มัน
แวบไปอยู่ตรงนั้นระวังนะ
มันมันฟาร์มไปแล้วบ้านเนี่ย
ไม่ไม่แม่งอยู่หรือเปล่าระวังนะ จุดชุบด้วย
ไอตัวท้ายตัวนี้ไม่มานะ
เออ
ใช่
มีการตายเกิดขึ้นแถวนี้
มีมีศพอยู่ในนี้ด้วยนะ
มีศพเต็มเลย ศพเปล่าด้วย ศพเปล่าศพเปล่า
ถ้าศพตีศพเป่าอะไรอะ
ศพเปล่า <laughs> ศพเปล่า
อ๋อนึกว่าถามศพเป่า
กบศพเปล่าอยากเป็นศพเปล่า ไปว่าวงต่อไหม
มีปืนหอปะ
เออกำลังเดินหาให้อยู่มีมินิ
ตอนนี้มันนี่เจอ
ได้แล้วนะโอเค
ตรงนี้ยังไม่น่าวิ่งเลย
เอ้ย
มีคนมีคนมีคน ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
โอเคมีวิ่งก่อนวิ่งก่อน เข้าวงเดียว
เฮ้ยยาน้ำก็ไม่ไม่มีอยู่ ห่างไง
มีอันเดียว ขวาปะทะนะข้างหน้าหน้าวิ่งชนมันมาดิ ไม่มีเลย
ไม่มียาใหญ่วะ
ระวังกบ ผมมีอยู่มีอยู่หนึ่งอันอะ
เราวิ่งขึ้นนี่ได้ปะ
อยู่นะ เออได้นะ
เห็นเห็นตัวมันบ้างเมื่อกี้
ไม่เห็นอะ
เจอละ
ไม่เห็นไม่เห็นมันสแลบยิง
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยมันวิ่งลงนี่ละ
จริงๆมูฟกันก่อนก็ได้นะ เจ็บไปหนึ่ง
เจ็บไปหนึ่ง มีนู่นอีกข้างบนเขานู้น
จังหวะนี้แหละ
ยิงยิงเข้าท้องไป
ไปละ จังหวะนี้แหละกู
ได้ฮิวไอ้เหี้ยหินเนี่ย
มาชิดบ้านก่อนมา
ที่บ้านที่บ้านไปไป
มันกำลังมันวิ่งขึ้นไปแล้วนะคุณพลอย
เรามาด้านขวาด้านขวา
ไอ้ที่ที่เราเห็นเมื่อกี้น่ะ
คุณพลอยมียาใหญ่อยู่ในบ้านนะ โดนขึ้นไปรับต่อเหรอ คุณพลอยในบ้านมียาใหญ่นะ
ยาแม่งขัดสนมากเลย
มี เอส แอล อาร์
เราไปช้อนได้ปะ
นะ
เห็นสโมก ขึ้นซ้ายไปขึ้นซ้ายไป
ขึ้นไส้ขึ้นไส้
น่าจะข้างบน
ข้างบนนู้นมาร์คมาร์คนู้น มาร์คส้มมาร์คส้มมีตัวอยู่
สองตัวสองตัว
ไอ้เหี้ยติดดินหน้า อ่าปืนเดียวกัน
ไม่มาชุบแล้วนะเดี๋ยวดู
โดมินัส มีชุบก่อน
อยู่นั่นนี่นะดูให้ อาจจะวิ่งอ้อมล่างนะ
ใช่ใช่ใช่ในในยิงอ้อมล่างอยู่ กบแข็งไว้แข็งไว้ทำไมเลื่อนมันลดเร็ววะ
กูล้มสองไงปุณ ตัดตรงเลยปุณมึงต้องตัดตรงเลย
อ๋อ ถ้าตรง มียาไหมมึงอะ
มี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  มันวิ่งมันวิ่งมาทางเดิมเห็นปะ
ใจเย็นกูใจ ระเบิดเห็นเห็นเห็นมันอยู่นั่น
มันอยู่ mark mark
ใต้เนินก็มี
ข้างๆ mark ส้มทางขวาไปนิดนึง
ขวาก็มีขวาก็มี ขวาก็เห็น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 แล้วอยู่นั่น หลังเนินนั่นน่ะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
นั่นน่ะหลังเนิน มีตัวนี้ด้วยใกล้ใกล้มีตัววิ่งมาด้วยระวังไว้
มีตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะเห็นแบบ
เออ ขวาหลังขวามาร์คส้มมีตัวนึงระวังกบกบมึงลงลงลง หัวโผล่มาผมเนี่ย ถอยถอยกูถอยไปด้านซ้ายด้าน ถ้าเราเข้าวงเราต้องผ่านนะ
ตัวไหนคุณพลอย
สวยครับ
อยู่ตรงสโมกเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาฝั่งนี้เลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาละ
นี่ผมกำลังเล็งตัวล่างอยู่ผมหาตัวล่างอยู่ ตัวที่มันแจม
วิ่งวิ่งมาหาฉันเลยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
เฮ้ย โอเคโอเค smoke ขึ้น smoke ขึ้น วิ่งอยู่นั้นวิ่งมาแล้ว
หายตัว
อยู่ตรงนี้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 
โดนหนึ่งตัวหนึ่งนัด โดน เจ็บไปดิมึง
ในสโมกตัวนึง
ต่อค่อยๆค่อยๆกบกบกบระวังช้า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 กบมึงช้านะช้านะ มึงรีบมึงรีบมึงรีบมันอยู่ smoke ก็แหละเดี๋ยวมันก็โดนวงบีบมึงค่อยๆวิ่งมาหากูกูได้
เสียวหลังเข้าอ่ะ
เออ กบมึงวิ่งมาเลยเดี๋ยวกูดูฮะ เดี๋ยวมา วิ่งมาเราจะดูฮะ วิ่งไปไหนวะ
มันน่าจะลงไปข้างๆเนินอ่ะ
ยามึงเยอะ เออรีบวิ่งเข้าวงก่อนเดียวเจ็บ แต่ยายามันยามันไม่มีด้วย เนี่ยยิงได้รู้ศพไม่ได้แต่เอ้ย ตาบอย แต่พอวงสีอะแม่งเจ็บหนักๆแหละรีบเข้าวงก่อนนี้ ฮึบ อยู่หลัง วิ่ง
มีสโมกปะ
เหี้ย
ไม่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 
เข้าหัวไปนัดนึง
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บอยากได้ปะ ซ้ายไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนจะเข้าน้องหิน
คุณต้องชุบคุณพลอยนะ
เข้าหัวไปไหม ใช่เมื่อกี้กินเข้าหัวไปแล้วน่าฮิว
เดี๋ยวจะออกซ้ายเดี๋ยวจะออกซ้ายมาหินนะ
โอเคได้อยู่นะได้อยู่นะตรงนี้ได้อยู่นะฮิวนะ
หลังน่าจะมาแจมนะ
อืมไอ้เหี้ยนี่แม่นซะด้วย จะไปปิดมันดีกว่ามันตัวเดียว
ไม่ต้องไปเนี่ยใกล้มันจะเข้าวงมันจะเข้าวงเหมือนกัน
ไม่เป็น โอเคชัวร์เลยแม่งต่อยหลัง เผื่อมียาด้วย วะ
เฮียอยู่นอกวงเหรอ
ฝากเก็บแพทมียา
ว่าไม่อยู่ในนี้ ลองไว้ นี่นู่นข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีคนวิ่ง โดนไปหนึ่งนัด
ไม่มียาว่ะ
เข้าวงเข้าวง คุณก้อมซ้ายไปทางคุณพลอยอ่าไอตัวนั้นโดน ผมมีแบนเดจอยู่สิบอัน
กูไม่มียาน้ำอะ
ไม่มีเหมือนกัน ขาดสนที่เฮีย เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
เราสู้แต่เราไม่ได้เราไม่ได้หยิบยาเขามาใช้ต่อนึกออกใช่ปะ
เราหยิบไม่ได้แม่งอยู่นอกวงกันหมดเลย
ใช่
ดูอยู่แถวนี้กันเอ้ยเนินนี้ได้ได้เนินนี้ได้ได้ สวยครับ
ตายเลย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 
ตายเลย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 
สิบเอ็ดคน
ไปเอายาได้ปะ
มันไม่ไปไปหลบอะไรตรงนั้นอะเหมือนเมื่อกี้มีคนยิงกันอยู่นะผมว่ามันอยู่แถวเนี้ยดู ดูที่สูงเนี่ย
มีคนวิ่งอยู่นู่น
คุณพลอยโจ้ยก่อนเลย
เดี๋ยวดูฝั่งนี้เดี๋ยวดูฝั่งนี้ฮะ
โอเค
อยู่ซ้าย
มียาแบ่งนะ
มีซ้ายด้วย
หึ
ให้แบ่งให้แบ่ง
นาวสองอยู่นี่
ตีตรงมีตีกูตรงซ้ายนั่นนะ ใต้เนินกูใต้เนินกูอยู่นี่ มีโอกาสวิ่งเข้ามานี้นะมีมีโอกาสวิ่งปีตัววิ่งมานี้นะ ไกลไกลไกลยิงมาไกลยิงมา ไกลนู้นมีมีที่นู้น
วิ่งขวาขวายิงมา
ที่นู้น แถวนู้นนะ
เขานี้เล่นได้ปะ
เข้าเมืองกันเดียว
เมืองน่าจะมีคนนะ
ก็ไม่ให้เข้าเมืองเข้าวงกันเดียว
ไอตอนนี้มีมียาใหญ่อยู่สองอันแบ่งได้หนึ่ง
ยาใหญ่ก็มีหนึ่งมันนะ
คุณพลอยมีปะ
มีอยู่ค่ะมีอยู่ลูกมาแล้วเมื่อกี้
แต่ยาน้ำไม่มีฮะ
เออกูไม่มียาน้ำ
มีเอาเล่นเท่าที่มีแหละ
ตานี้แม่งจนจัดจัด
ระวังด้านซ้ายนะด้านซ้ายมีตี้นะ ด้านซ้ายมีตี้นะ หลังหินตรงนี้ ไอ้เหี้ยไม่ใช่เหี้ยหญ้าไอ้สัส
เดี๋ยวตัวที่มาร์กเลย
เอ้ยมีคนมีคนโดดมีคนโดดลงบ้านมีคนโดดลงบ้านมีคนโดดลงบ้าน เดี๋ยววิ่งมากำลังกำลังวิ่งเข้าวงอยู่บีบเข้าวงอยู่ มีคนโดดลงจากบ้านมีคนโดดลงจากบ้าน โอเค
อยู่นี่อยู่นี่เลย
ระวังหลังนะกบกบเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูหลังให้เดี๋ยวกูดูหลังให้แต่หาหามุมมุมปิดหลังไว้ดิเดี๋ยวกูดูดูตัวในบ้านให้ สวย
น็อกหนึ่ง
หมดหมดหมดแค่นั้นหมด
ตัวในบ้านหลัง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 ในบ้านระวังหลัง แล้วหลังมีบ้านบ้านในบ้านมีอยู่นะ
ตรงม้ากูอีกหนึ่งตัวนะตรงม้ากูเหลือหนึ่งตัว กูมุมกูปิดบ้านเลยปุ่นมุมที่กูเล่นอยู่อะปิดบ้านเลย
อืมอืมโอเคโอเคโอเคดีดีดีเดี๋ยวบ้านมันต้องวิ่งเข้า
น่าจะเจ็บมากเจ็บไหมนี่
แต่ตรงนั้นเหลือตัวเดียวคุณบอย
มีมังกูมังกู หน้ากูเลย เย้ ด้านหลังเข้าเจ็บมาก
ตาย
สวย ด้านหน้า ด้านหน้ามันจะตก สวยครับอุ้ยไก่
สวย